มาเป็นเพื่อนกับกุ๋งกิ๋ง กด subscribe ติดตามช่องกุ๋งกิ๋งกันนะคะ I love you ว่าไอนี่ค่อยฮักเจ้าโนรุยสรังเฮ ฉันรักเธอนะเจ้าหมีน้อย <laughs> สวัสดีค่ะเพื่อนๆ มากันแล้วเหรอคะ กุ๋งกิ๋งกำลังฝึกบอกรักเป็นภาษาต่างๆอยู่เลยค่ะตอนนี้ฝึกไปได้หลายภาษาแล้วนะ ที่ต้องฝึกก็เพราะว่าเดือนกุมภาพันธ์เป็นเดือนแห่งความรักค่ะ วันที่ สิบสี่ กุมภาพันธ์คือวันวาเลนไทน์วันแห่งความรักสากล ที่ทุกๆคนทั่วโลกจะแสดงความรักให้แก่กันค่ะ กุ๋งกิ๋งก็เหมือนกันนะ ตั้งใจว่าจะทำเซอร์ไพรส์ให้คุณพ่อคุณแม่แล้วก็น้องต้นกล้า แต่ยังนึกไม่ออกเลยว่าจะทำอะไรดี เอ๊ะ กุ๋งกิ๋งจะทำอะไรดีนะ อ๋อ คิดออกแล้ว ทำสมูทตี้สตรอเบอรี่โยเกิร์ตดีกว่า สีชมพูเหมาะกับวันวาเลนไทน์ที่สุดเลย เดี๋ยวกุ๋งกิ๋งขอตัวไปล้างมือแล้วก็เตรียมอุปกรณ์ก่อนนะคะ แล้วไปเจอกันในครัวนะคะทุกคน กุ๋งกิ๋งเตรียมอุปกรณ์ครบแล้วค่ะ สมูทตี้ที่กุ๋งกิ๋งจะชวนเพื่อนๆทำใช้วัตถุดิบดังนี้ สตรอเบอรี่แช่แข็ง กล้วยหอม โยเกิร์ต นมสด แล้วก็เครื่องปั่นค่ะ เมื่อเตรียมอุปกรณ์ครบแล้ว เรามาลงมือทำกันเลยนะคะ ขั้นตอนแรก เทสตรอเบอรี่แช่แข็ง กล้วยหอม และนมสดลงในโถปั่นค่ะ จากนั้นก็ปั่นให้เข้ากันแบบนี้ฮ่า เมื่อส่วนผสมเข้ากันดีแล้ว เติมโยเกิร์ตลงไปแล้วก็ปั่นต่อไปจนเนียนเลยค่ะ ถ้าใครชอบหวานก็เติมน้ำเชื่อม หรือน้ำผึ้งไปได้นะคะ แต่กุ๋งกิ๋งไม่ชอบหวาน ใช้แค่โยเกิร์ตก็พอค่ะ เย้ สมูทตี้สตรอเบอรี่โยเกิร์ตสีชมพูของกุ๋งกิ๋งพร้อมเสิร์ฟแล้วค่ะ สีสวยน่ากินที่สุดเลย <laughs> ที่สำคัญยังอุดมไปด้วยวิตามินและแร่ธาตุด้วย ช่วยให้ระบบย่อยอาหารและระบบการขับถ่ายทำงานได้ดีขึ้นค่ะ เห็นไหมคะ อร่อยด้วย มีประโยชน์ด้วย คุณพ่อคุณแม่และน้องต้นกล้าจะต้องชอบมากๆแน่เลย สัปดาห์หน้า กุ๋งกิ๋งจะชวนเพื่อนๆไปทำอะไรสนุกๆอีก ต้องติดตามในรายการ วันแสนสนุกของกุ๋งกิ๋ง ทางช่องกุ๋งกิ๋งแฮปปี้เวิลด์เวลาสี่โมงเย็นสำหรับวันนี้กุ๋งกิ๋งไปก่อนนะคะ บ๊ายบายค่ะ กดติดตามช่องของกุ๋งกิ๋งด้วยนะคะ